สายฟรีวันที่ 45 ของ Zava ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยก่อนที่จะไปอัปเดตกันนะครับมีข่าวมาบอกเกม One Punch Man World จะเข้าไทยแล้วโดยจะมีการ closed beta ในวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าพี่ลืมไปหมดแล้วมันนานจนจำไม่ได้ว่าพี่ลงทะเบียนล่วงหน้าหรือเปล่านะครับแต่ว่า 18 นี้ก็จะเห็นแล้วล่ะว่า One Punch Man World ระบบเกมจะมีอะไรบ้างจะมีกิจกรรมอะไรบ้างออนไลน์เล่นยังไงนะครับและพี่คิดว่าพี่จะ stream เกม One Punch Man World อีกสักหนึ่งเกมน้องๆโอเคกันไหมแล้วก็จะตามไปเล่นกับพี่ไหมครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะวันนี้เราอยู่ในอันดับที่ 25 ของเซิร์ฟเวอร์ครับพลังรบอยู่ที่ 3,401,126 โอ้โหขึ้นมา 400,000 หมาดๆเลยก็ว่าได้เลยมาแค่พันเดียวสิ่งที่ทำให้พลังขึ้นไปไวนั่นก็เพราะว่าเราทำ max สายฟ้าขึ้น5ดาวเรียบร้อยแล้วพอ max สายฟ้าขึ้น5ดาวเราก็ทำ figure ปลดล็อกตามเงื่อนไขครับว่าต้องมีตัวละคร5ดาวเนาะเราเลยปลดชั้น11มาแล้วก็มีตัวละครให้ใส่เพิ่ม status ภายในทีมแล้วมันมี G-Not ด้วยไงมันก็เลยทำให้พลังพี่ขึ้นเยอะนะส่วนของโรงยิมนะครับเราเต็ม100ไปอันนึงและที่เหลือก็กำลังทยอยทำตอนนี้อยู่ที่โรงยิมสุดยอดแต่ก็ไม่มีอะไรให้อัพโอ้ 2,000 กว่ากดมือหงิก800 2,600 โอ้โห 2,600 บอกเลยว่ามือหงิกจริงๆเลยกีกี้คือโรงยิมเนี่ยพี่ก็เก็บไอ้พวกหนังสือไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ารอปลดล็อกนักกล้าครับเพื่อปลดล็อกโรงยิมพิเศษนี้อีกอันหนึ่งนะครับถึงค่อยอัดเพราะว่าพี่จะไปอัดไอ้พวกเนี้ยที่มัน 85% เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มละเพราะว่ามันสำเร็จ quest ฝึกฝนนี่หมดแล้วก็คือปลดล็อกเป้าหมายฝึกฝนนี่หมดแล้วอ่ะก็ได้โจมตี 3% ป้องกัน 3% HP 3% ครับเท่านั้นก็พอเราเอาทรัพยากรที่เหลือเนี่ยไปอัดโรงยิมใหม่ที่กำลังจะเปิดดีกว่ารอนิดนึงโอ้โหนั่นหมายความว่าความจริงพลังที่มันไปไวกว่านี้นะเหลือแค่ผ่านดันนักกล้าให้มันปลดล็อกอันนี้เท่านั้นเองอันนี้เลเวลไม่อัพครับเราอยู่ที่เลเวล75มาประมาณ2วันแล้วพรุ่งนี้เนี่ยอัพแน่นอนเลเวล76แต่พอ76ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเราจะหวังอีกทีนึงก็เลเวล80นั่นเองนะครับขอความร่วมมือใครที่ดูคลิปเราอยู่ตอนนี้นะครับกดไลค์ให้หน่อยดีเนี่ยไลค์324เองขึ้นมาจากเมื่อวานนิดเดียวเองขอ 1,000 ไลค์ได้ไหมคนดูช่วยกดให้หน่อยครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งน้องชายมันมีร้านค้าจำกัดเวลามานะก็เป็นของสายเติมเนาะพี่จะบอกแล้วกันว่าอันไหนคุ้มสำหรับสายเติมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคุ้มหมดเลยนะเอาจริงอ่ะไอ้เนี่ยคุ้มนะฮะที่ได้เพชรแล้วก็ได้เนี่ยไอ้ตัวนี้คือโคตรดีกิจกรรมนี้ดีสุดครับที่เอาไอ้พวกการ์ดไล่โจมตีอ่ะตัวอัญเชิญเทคนิคเนี่ยเอานะครับสายเติมอันนี้ต้องเอาเลยเนี่ย529เองได้อย่างคุ้มอันนี้ก็จัดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหอยากเป็นสายเติมเลยนะแต่ตังค์ไม่มีในส่วนของ Hero Support นะครับโกเคสึจะออกไปวันที่5พฤศจิกายนก็เหลือประมาณ10วันเท่านั้นแต่ตอนนี้ยังไม่มีบอกนะว่าตัว support ตัวต่อไปเป็นอะไรแต่คนในช่องเราอ่ะทายกันไว้หลายตัวนะครับหนึ่งก็คือ กาโร่ SSR บวก 2 ก็คือแฟดประกายแสง SSR บวกครับคือตัวที่เราถ่ายกันดูซิว่า support ตัวต่อไปจะเอาอะไรแต่ถึงแม้น้องไม่มีตัวกาโร่ไม่มีแฟดนะครับพี่ว่าสมควรจะเปิด support เหมือนกันเพราะว่าคนที่เปิด support อ่ะมันได้ทรัพยากรด้านล่างนี่เยอะมากมา up ตัวพลังก็จะไปไวนะของดีทั้งนั้นเลยด้านล่างเนี้ยถึงแม้ว่าเราไม่ปลด SSR บวกนะแต่สำหรับสายฟรีเติมศูนย์น่ะอดอย่างเดียวฮะตอนนี้เราดองรอ UR อย่างเดียววันนี้หมุนกงล้อเอาเพชรอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าซื้อตั๋วดำให้ครบตั๋วดำกลางเดือนมันจะอยู่แค่7วันเท่านั้นน่าจะเหลืออีกแค่5วันตอนนี้พลังงานวันนี้พี่ไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยพี่ว่าจะซื้อ51ครั้งนะครับพลังงานในวันนี้แล้วก็ส่วนของ กระป๋องม่วงซื้อแค่ครั้งเดียวพอตั๋วดำซื้อได้น้อยมากครับ ผ่านไป2วันพี่ซื้อตั๋วดำไปแค่10ใบเท่านั้นตอนนี้เหลืออีก26ใบต้องซื้อซึ่งมันต้องใช้เพชรทั้งหมด 5,720 อ่ะกลัวจะไม่ทันนะตอนนี้ส่วนตั๋วดำจะอยู่อีกกี่วันเราต้องดูตรงนี้ฮะกลางเดือนเนี่ยเหมือนมันจะออกก่อนวันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตั๋วดำเหลือแค่4วัน ห้อยลุ้นนะเนี่ยว่าจะไม่ทันนะเพราะฉะนั้นต้องเร่งเก็บตั๋วแล้วครับอาจจะไม่กดช็อกโกแลตเยอะแล้วขอเอาตั๋วก่อนแล้วกันไปเฉิดฉายตอนได้ตัว UR มาส่วนตั๋วแดงเช่นเคยไม่กดนะครับรอวันที่25ตุลาคมนี้บอกเลยว่าปู่บอมเข้าทีมกีกี้ถึงแม้ว่าตั๋วดำเราเกือบจะครบ180ไปแล้วก็สามารถสุ่มตัว UR ได้ใหม่แล้วแต่ว่าเมื่อตั๋วดำมาเมื่อไหร่มาจากกิจกรรมไหนเราควรเอาตั๋วดำให้ครบทุกใบเพราะว่ามันส่งผลต่ออนาคตข้างหน้าในการเอาตัวนะสายฟรีต้องเก็บตั๋วดำให้ครบจำไว้แล้วก็ตั๋วอาวุธเนี่ยต้องเอาทุกเดือนนะครับอย่างที่บอกไปนอกจากกิจกรรมที่มันมีมาแต่ละเดือนแล้วก็แพ็คนี่แหละ 1,800 โอ้โห เฮ้ยเอาเพชรจากไหนวะเนี่ยคือยังไม่ได้ซื้อสักแพ็คเลยอะแล้วมันมีขาย2แพ็คอะอันเนี้ยขออวดหน่อยว่ากันวันนี้เราได้การ์ด buff อันใหม่เอี่ยมของปีศาจเอามาใส่ให้บาคุโกเป็นอีกหนึ่งจุดที่พลังเราขึ้นเยอะเราได้เป็นโจมตีครับแล้วก็อัดดาวให้ไปเลย1ดวง 10% เดี๋ยวจะหาดาวอัดให้อีกดวงนะแล้วก็จะตีบวกด้วยครับตีบวกนี่ตอนนี้ยังไม่พอ ทรัพยากรสายฟรีมันจะเป็นประมาณแบบนี้แต่ละวันมันจะหายากนะครับเรามาดูแล้วกันว่าทำไมพี่กี้พลังไปไวจังครับแล้วพี่ปลดอันนี้ให้ดูแล้วพี่ใส่ให้ใหม่ดูที่พลังเด้งขึ้นมาสวมใส่ปั๊มเด้งขึ้นมา 24,000 เห็นไหมว่าไอ้พวกการ์ด buff หรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยพลังมันขึ้นเยอะครับแล้วยิ่งเราใส่ดาวเยอะๆหรือว่าเราตีบวกใส่ off เยอะๆเนี่ยพลังมันก็จะเยอะกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทำไงพลังถึงไปต้องบอกเลยว่าต้องไม่เกลือของทอง <laughs> ต้องได้ของทองถ้าเป็นของฟ้าแบบเนี้ยเราปลดให้ดูของฟ้าปลดออกใส่ใหม่โจมตี 6% สวมใส่ไปปั๊มขึ้นมา 10,000 เห็นไหมมันต่างกันนะครับ 20,000 กว่าเนี่ยและยิ่งเป็นของทองที่เรายังไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะนะยังของน้อยอยู่เงี้ยเพราะงั้น มีส่วนสำคัญมาก อัปเดตความคืบหน้าของโซนิกตอนนี้เรา4ดาวเหลือง3ดาวม่วงแล้วเราก็จะอัพยาวๆไปถึง5ดาวเหลืองเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราน่าจะปลดล็อกไปอีกขั้นหนึ่งของโซนิกก็ โอ้มันนานเหมือนกันนะกว่าจะครบเนี่ยพี่ว่าจะเดือนไหนนะไอ้น่าอีกสักประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าได้ก่อนซุยริว UR มาแน่นอนครับพอเราเสร็จโซนิกเสร็จแล้วทำอะไรต่อเราก็จะไปทำเกรวินใจเกเรต่อให้ขึ้น4ดาวจากนั้นเกิดเวลายังเหลือเราก็จะไปซอมบี้แมนต่อครับก่อนที่ซุยริว UR จะมาพอซุยริวมาแล้วก็ต้องลงด่านนะอัพซุยริวเต็มๆเมื่อวานมีคนบอกว่าทำไมพี่กี้อัพจีนอสทำไมไม่อัพด็อกเตอร์จีนัทมาใส่ในทีมนะครับพี่ต้องบอกเลยว่าด็อกเตอร์จีนัทพี่หาเศษยากมากหายากเพราะมันไม่ค่อยออกใน ID นี้ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเศษซ้ำๆมันจะออกกับจีนอสและอีกหนึ่งปัจจัยนึงก็คือจีนอสพี่นั้นเป็นฝ่ายฮีโร่ถูกไหมเมื่อจีนอสอยู่ฝ่ายฮีโร่มันก็ช่วยเสริมให้ฮีโร่เก่งขึ้นเพราะฮีโร่พี่โคตรไก่ครับแต่ตอนแรกที่ซอมบี้แมนไม่มีคือฮีโร่พี่ไม่มีอะไรเลยคือผ่านฮีโร่เอ็กปีศาจก็ไม่ไหวนะฮะก็เลยอัพพวกจีนอสเนี่ยอาจจะมาช่วยนิดนึงทำ damage คู่กับหน้ากากหวานอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่พอมีซอมบี้แมนก็สบายขึ้นก็ยังคงใช้จีนอสอยู่ครับเห็นป่ะอัพไป5ดาวด้วยในขณะที่จีนัทเนี่ยไม่สามารถขึ้น5ดาวได้ครับเพราะว่าเศษอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันไม่พอมันไม่ค่อยออกมา มาดู rune กันบ้างครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พี่ไม่ค่อยเคยเปิดเข้ามาเท่าไหร่นะเปิดมาน้อยมาก rune จะมีอยู่4แบบด้วยกันนะกระเหราะอมตะก็พวกเพิ่มเลือดอะไรพวกนี้แต่พี่จะเน้นอัพไปที่คมแฝกมากกว่าเพราะว่าเป็นการเน้นอัพพลังโจมตีนะเราชนะชี้เป็นชี้ตายกันที่พลังโจมตีก็เลยเน้นอัพที่โคมแฝกครับ rune ทั้งหมดตั้งแต่อัพมาเนี่ยตั้งแต่เลเวล50กว่าๆนะมันทำพลังพี่ไป 100,000 ถือว่าน้อยมากนะครับตอนนี้พลังเรา 3,400,000 อ่ะเป็นพลังจาก rune เนี่ยแค่ 100,000 เท่านั้นน่ะสู้ไอ้กิจกรรมการ์ดไล่โจมตีไม่ได้ให้เยอะกว่าเนี่ยกิจกรรมเนี่ยพี่บอกเลยว่าให้พลังเยอะจริงๆครับยิ่งเราทำสำเร็จตาม quest แต่ละขั้นเนี่ยบวกพลังยับยับนะแล้วก็ตอนนี้มาอัปเดตกันนี่เรามีการ์ดม่วงมาเสริมแล้วจากที่เมื่อก่อนมีแค่การ์ดสีฟ้านะครับแต่ว่าของทองก็ยังไม่มีส่วนใหญ่พี่ก็จะมากสุดแค่ของม่วงนะครับการ์ดต่อสู้นี่ได้กี่ใบแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6ขาดอีกใบเดียว ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่สิครบแล้ว ครบแล้วต่อสู้ครบแล้วแต่ว่าถ้าเราอยากได้ขั้นต่อไปเราต้องสีม่วงต่อสู้อีก4อัน <laughs> อีกยาวไกลพลังของสายต่อสู้ถึงจะขึ้นครับตอนนี้เปลี่ยนมาต่อภาพไม่มีอะไรหยุดฉันได้ของ Atomic Samurai ครับที่จะบวกพลังโจมตีเพื่อร่วมทีมทั้งหมด 15% พี่ข้ามมาภาพนี้ก่อนแล้วกันใครต่อภาพนี้อยู่บ้างขอมาได้นะครับพี่ซ้ำอยู่ที่ D4 นะแล้วก็ใครมีภาพที่เหลือเนี่ยบอกพี่มา555ตลอดไปเหลือพี่ ขอไปนะครับคนที่อยู่ในกิลด์โอ้มีคนโชว์อาวุธมีโชว์ของกันเต็มเลยในแชทโลกอ่ะนี่พี่เอ็ม FC พี่เอ็มเหรอพี่เอ็มมี FC ด้วย FC พี่เอ็ม โจมตีอ๋อน่าจะคนละ M กัน M อันนั้นน่ะอะไรบัตรนะเดมอนบัตรนะครับมือปืน ป้องกันมันใช่เรื่องต้องอวดไหมมันใช่เรื่องที่ต้องอวดกันไหมนะเราอวดมั่งดีไหมอวดอะไรเดียโจมตีเปอร์เซ็นต์ดีป่ะแชร์ไปเลยในแชทโลกแชร์ไปยังแชทโลกอวดเสร็จแล้วต้อง มีนี่ด้วยหน้ายิ้มมีความสุขฟินฟินตอนนี้ในกิวก็มาตีโบรอสได้แล้วนะครับเราเพิ่งฆ่าไอ้นี่ตายมั้งเนี่ยเกริวกันซุปอะพอมาถึงโบรอสแล้วดูซิว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรมันก็ลุ้นไปพวกของทองนะแต่ส่วนใหญ่พี่ไม่เคยได้ของทองจากการตีบอสเลยอะใครไม่เคยได้แบบพี่บ้างครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนอกจากอันเนี้ยที่มันมีการันตีเนี่ยท้าดวลครบ50ครั้งมันก็จะการันตีของทองนะดีเลิศเนี่ยครับเนี่ยได้แค่เนี้ยแต่ว่าไอ้ที่ตีแต่ละวันไม่เคยได้ของทองเลยดวงแย่มาก ขอลองมาเจอกับอันนี้ดีกว่า5พยัคฆ์ถอย <laughs> อ๋อทีมงานของมอมิงเหรอขอลองเจอครับเขามีทัตสึมากิ UR ซะด้วยเกลื่อนจริงๆครับ555นี่มีแต่ทัต UR เต็มไปหมดกีกี้ขอลองเชิงหน่อยแล้วกันเราโดนเปิดก่อนด้วยโซนิกความไวแสงของเขาครับฝังสีเงาใส่จีนอสนอนลงไปก่อนแล้วก็บาคุโกไม่ได้ออกโดนแซงด้วยคลื่นไขยี่ขยี้โดนไปครึ่งหลอดแล้วก็ฟูบุกิขยี้ซ้ำอีกทีอย่าเพิ่งตายนะแถวหน้านี่ตัวความหวังจัดๆครับไล่เตะไปที่ทัตสึมากิ UR แล้วก็ได้เพลาครับขอฝ่ามือสหัสโลกธาตุโอ้ยหาย ทักหายไปเลยแล้วก็ไล่เตะไปยังกาโร่โดนเคาะมาไม่กลัวอยู่แล้วครับเกวินบอกว่าขอใจเกเรสามเป้าหมายอูติดสตันไป2แล้วก็ไล่เตะที่กาโร่ติดไม่ยอดหอกาโร่ไม่ได้ออกก็โดนฝังสีเงาไปใส่ซุปเปอร์ดอยดาร์กชายติดไม่ย่อท้อซอมบี้แมนบอกว่าเพื่อนจะตายขอฮิวขึ้นมาหน่อยแล้วกัน หายไปเลยครับกาโร่แล้วพลังเรากลับมาเต็มอีกแล้วไงคนดูโดนมิดเทดุไม่เข้าครับเพื่ออะไรซอมบี้แมนก็บอกว่าขอสะบั้นแขนใส่กีกี้ห้าพยักถอยสงสัยจะได้ถอยของจริงครับเพราะว่าโดนฝ่ามือสหัสโลกธาตุไม่มีอะไรที่ตัดไม่ขาดเรียบร้อยแล้วก็ไล่เตะซอมบี้แมนไปซอมบี้แมนก็นอนเรียบร้อย เฮ้ยน้องเจไม่ไหวเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยเหรอเพิ่งมาเห็นนะ S2P แต่มีทัตสึมากิมันมีได้ยังไงเนี่ยต้องสั่งสอนน้องเจไม่ไหวหน่อยละกันขอใจเกเรครับโอ้โหเราช้าจริงๆเราโดนเขาเปิดก่อนอีกแล้วและเขาเปิดมาด้วยโซนิกก็ฝังสี่เงาไปใส่ซอมบี้แมนของกีกี้ขอระเบิดคืนไปแต่ก็โดนคลื่นจิตบดไข่ยี่อุ้ยแรงหกเป้าหมายนอนไปเลยครับจีนอสแล้วก็ไข่ยี่ไข่ยี่ โอ้ยเกือบนอนครับติดไม่ย่อท้อวิธีโซนิกแล้วก็ขอไล่เตะหน่อยแล้วกันนะมาแล้วฝ่ามือสหัสโลกธาตุไม่มีอะไรที่ตัดไม่ขาดหายไปเลยแล้วก็ไล่เตะไปที่ท้าสื่อมากิจังนะวายุสลาตั้นนอนสามแล้วก็เตะซอมบี้แมนเรียบร้อยบินมาปลา